กูรู้เรื่องหมดแล้วนะ เรื่องที่มึงเป็นสายของทีม AKU อ่ะ
สายเลยวะกูไม่ได้ทำ
มึงจะสารภาพมาดีๆไหมไอ้โก้
สารภาพเลยวะ กูไม่ได้ทำอย่างที่มึงว่า
ไอ้ซี มึงจะสารภาพไหมฮะมึงบอกกูมา มึงจะเอายังไงฮะ
แล้วคลิปนี้พอจะเป็นหลักฐานได้ไหม
วันนี้จะส่งแผนการเล่นของทีม NSU ไปให้
ว่าไงไอ้โก้
อย่าลืมดีลเราล่ะ
มึงบอกกูมาดิ
ไม่ใช่กู โอ้ยกูเจ็บ
มึงสารภาพมา
ไม่ใช่กู ทำอะไรกันวะ
มึงพูดออกมาให้หมดไอ้โก้ ว่ามึงทำอะไรไว้บ้างอะ
กูไม่ได้ทำ
บอกมา กูไม่ทำ มึงจะพูดไหม บอกมา
กูเอง กูนี่แหละที่เป็นสายให้ทีม AKU อ่ะ
มึง
แสดงว่าที่ผ่านมา เป็นฝีมือมึงใช่ปะ มึงทำแบบนี้ทำไมวะ เขาจ้างมึงมาเหรอ
มึงมีเหตุผลอะไรมาหักหลังทีมวะ มาใช้วิธีสกปรกแบบเนี้ย
ไหนมึงลองว่ามา ว่ามึงจะรับผิดชอบกับเรื่องนี้ยังไง
กูไม่รู้
นี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะโก้ ถ้าโค้ชรู้เรื่องนี้อนาคตนายดับแน่
อนาคตเหรอ แล้วมันต่างอะไรกับที่เป็นอยู่ตอนนี้วะ แม้แต่โอกาสที่จะลงสนาม กูยังไม่มีเลย
เพราะมึงไม่ได้เป็นตัวจริงอ่ะ มึงเลยต้องเล่นวิธีสกปรกเพื่อทำให้ทีมแพ้เหรอวะ
ใช่ ถ้ากูช่วยเขา กูก็จะได้เป็นตัวจริงของทีม AKU ไงวะ
เชี่ยโก้ ไม่
เฮ้ย
ใจเย็นๆไหม
ใจเย็น
มึงใจเย็นอยู่วะไหม คนที่ได้เป็นตัวจริงอย่างพวกมึง จะไม่รู้สึกเหี้ยอะไรวะ
แล้วมันใช่เหตุผลอะไรที่มึงต้องมาหักหลังคนในทีมแบบนี้วะไอ้โก้ พวกกูเชื่อใจมึงนะเว้ย เพราะพวกกูเห็นมึงเป็นเพื่อนไง
กูขอโทษ
ลาออกซะ ถ้าโก้ยอมลาออกจากทีมตั้งแต่ตอนนี้ เราจะถือว่าโก้รับผิดชอบการกระทำทั้งหมดแล้ว
แค่ลาออก มันไม่น้อยไปหรอแซลมอน เราว่าโค้ชควรรู้เรื่องนี้อะ
แต่อย่างน้อยถ้าโก้ลาออกตั้งแต่ตอนนี้ โก้ก็ยังมีโอกาสได้กลับมาเล่นวอลเลย์บอลอีกครั้ง เพราะกีฬาวอลเลย์บอลก็เป็นกีฬาที่โก้รักมากไม่ใช่หรอ แต่ว่าโก้เลือกทางเดินผิดไป ใช่ไหมโก้
ลองกลับไปคิดทบทวนตัวเองนะไอโก้ ว่าสิ่งที่มึงทำกับทีมทั้งหมด มันถูกต้องหรือเปล่า
กูขอโทษ
การไล่ตามความฝันน่ะ เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายาม แต่ก็ต้องใช้ความพยายามในทางที่ถูกที่ควร อย่าทำแบบนี้อีกนะโก้ เพราะครั้งหน้าโก้อาจจะไม่ได้มีโอกาสแก้ตัวอย่างนี้อีก